สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนและคุณพ่อนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก้อย
ค่ะพ่อคะคราวที่แล้วเราเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคต่อมลูกหมากโตนะคะซึ่งเราก็พูดไปถึงเรื่องของอาการของโรคนะคะแล้วก็สาเหตุที่เกิดรวมถึงตอนท้ายเราคุยกันไว้ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโดยวิธีการทานยานะคะพ่อนะคะ
ใช่
แล้วก็ก็มียาสำหรับในการที่จะรักษาโรคนี้แต่ทีนี้ถ้าเราทานยาแล้วคนไข้ทานยาแล้วแล้วอาการเนี่ยยังไม่ดีขึ้นหรือยังไม่ทุเลาลงเนี่ยอันนี้คุณหมอเขาจะต้องทำยังไงต่อคะพ่อ
คือตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเปิดเราตรวจพบว่าต่อมลูกหมากโตนะมีปัญหาเรื่องการ ถ่ายปัสสาวะนะ แล้วก็ตรวจไอ้ พี เอส เอ แล้วนี่ไม่สูงนะคือไม่สงสัยมะเร็งเนี่ยเราก็จะให้ทานยา ไปเรื่อยๆนะยานี่สามารถได้ทานทานได้ไปตลอดเลย ทานไป หลายคนมากที่ทานยานี้ไปโดยที่ไม่ได้ไปทำผ่าตัดหรือไปทำอะไรเลยแล้วก็หายเป็นปกติ
อื
นะโดยไม่ได้กลายเป็นมะเร็งมะเร็งอะไรเลยเยอะแยะมากนะ
ม ระยะเวลานานไหมคะถ้าเกิดทานแบบ
ก็โอ้โหเป็นสิบสิบปีก็ยังทานได้เลยนะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
เราจะพิจารณาทำการผ่าตัดหรือรักษาโดยวิธีอื่นเนี่ยเอ่อก็ต่อเมื่อ เอ่อทานยาแล้วมันไม่ดีขึ้นนะยังปัสสาวะลำบากหรือปัสสาวะไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
หรือแพ้ยาทานยาไม่ได้ หรือมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆนะปัสสาวะมีเลือดปนอะไรอย่างเงี้ยหรือมีนิ่วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้เราก็อาจจะพิจารณาเอาวิธีอื่นมาช่วยเช่นการผ่าตัดเนี่ยนะ
อืมค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยเมื่อ สักห้าสิบหกสิบปีมาแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้จักวิธีที่ผ่าตัดเอาต่อมลูกหมากออก นะ รู้แต่ว่าเอ่อ ถ้ามันทำยาก คือต้องผ่าทางช่องท้องควักเอาต่อมลูกหมากออกมาเนี่ย
อืม ยุ่งยากมากใช่ไหมคะ
เออ เออเราก็ใช้วิธี ที่จะขยายท่อปัสสาวะนะสมัยพ่อจบแพทย์ใหม่ๆก็เจอบ่อย เขาขยายท่อปัสสาวะเอาสายยางใส่คาไว้บ้าง
อ
ผ่าหืน้าท้องให้ปัสสาวะออกทาง
ม ทางหน้าท้อง
ทางหน้าท้องบ้างอะไรเนี่ยก็เป็นการรักษาเพียงชั่วคราวมันก็ไม่ได้หายขาดอะไร
อ๋อ
ต่อมาก็มีการเอาการผ่าตัด เอาต่อมลูกหมากออกทางหน้าท้อง ตอนนั้นนะมันก็เป็นเรื่องที่เรื่องใหญ่นะการผ่าตัดเอาต่อมลูกหมากออกเนี่ยแล้วค่อนข้างจะอันตรายเสียเลือดมาก นะคุณปู่ก๋อยอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะทำผ่าตัดแบบวิธีเนี้ย
อืม
พ่อจำได้นะให้เลือดไปสามยูนิตนะ
โอ้
แล้วอยู่โรงพยาบาลต้อง เกือบสองอาทิตย์ละมั้ง
อืม
กลับมาอยู่บ้านก็ ก็
ต้องมาพักฟื้นอีก
พักฟื้นนาน นะโรคแทรกซ้อนอะไรก็มาก
อืม
ก็ตอนหลังก็ไม่มีใครอยากทำวิธีนี้ก็ไปหาวิธีใหม่คือเอาใช้วิธีการส่องกล้อง
อืมก็มีนวัตกรรมใหม่มา
ใช่
อ่าค่ะ
เมื่อมันการผ่าตัดทางหน้าท้องมันยุ่งยากนะก็ก็มาส่องกล้อง นะ การส่องกล้องนี่ก็คือ เอากล้องเนี่ยใส่ไปทางท่อปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วเอาเครื่องมือนี่เข้าไปไปตัดไปคว้านเอาไอ้เนื้อของต่อมลูกหมากเนี่ยออก
อืมค่ะ
นะไปคว้านออกเหมือนกับเรา ตักไอติมมานึกภาพออกไหม
<laughs> ยังไงนะ
เอาช้อนตักไอติมเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
หรือหรือ อะไรช้อนตักแตงโมออกมาเงี้ย
อ๋อ
คว้านออกมาทีนิดเอ่อพอคว้านมาแล้วก็เอา
มาเอามาทั้งลูกเลย <laughs> อ่า
เอาเอาเครื่องจี้ไฟฟ้าหรือเลเซอร์ก็ได้จี้ให้เลือดหยุด
อ่า
พอคว้านออกมาพอให้เท่าปัสสาวะมันกว้างขึ้นปัสสาวะได้ดีขึ้นก็ใส่สายยางคาไว้ให้เลือดหยุดสักพักหนึ่งอ่ะ สามสี่วันนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็พอเลือดหยุดก็เอาออก นะก็ปัสสาวะได้เป็นเป็นปกติ
อืม
วิธีนี้ก็ก็ยังดีอ่ะที่เสีย เลือดได้เสียเลือดน้อยนะไม่เหมือนวิธีที่ไปควักออกจากหน้าท้องอ่ะนะ
ค่ะ อืม
นะแล้วก็
แล้วหายเร็วด้วยไหมคะพวกนี้คือผ่าตัด
ก็หายเร็ว
อยู่โรงพยาบาลไม่นานใช่ไหมคะ
ไม่นานอ่ะสามสี่วันไม่เกินอาทิตย์เนี่ย
อืม
ไม่ถึงกันสามสี่วันก็ออกกลับมาได้แล้ว
อืม
พอเอาสายยางออกก็กลับบ้านได้นะ
อืม
การผ่าตัดเออเอาต่อมลูกหมากที่โตออกเนี่ยมันมีการพัฒนาค่อนข้างจะมากนะ ตอนหลังเนี่ยมีการเอาเรื่องของไอ้น้ำเนี่ย มาใช้
เหรอคะยังไงอะคะ
เขาเรียกว่าการรักษาด้วยไอ้น้ำ
อืม
หลักการก็คือว่า ใช้ไอ้น้ำที่ร้อนๆเนี่ยนะฉีดเข้าไปในเนื้อของต่อมลูกหมากที่โตเนี่ยนะ
ค่ะ
เซลล์ของต่อมลูกหมากที่ที่โตเนี่ยก็จะตาย นะพอตายมันก็ยุบลง
อืม
ต่อมลูกหมากก็ยุบลง
อืม
ร่างกายก็ดูดซึมเอาไอ้เซลล์ที่ตายตายไว้เนี่ยออกไปหมดก็ปัสสาวะได้คล่องเหมือนเดิม คือมือไอ้น้ำเนี่ยเป็นเป็นไอ้น้ำชนิดพิเศษนะ คือมีโมเลกุลที่ค่อนข้างจะเล็ก ใช้ความร้อนประมาณสัก ร้อยร้อยร้อยหกองศาเนี่ย
อืม
เขาจะใช้กล้องส่องเข้าไปในท่อปัสสาวะ ไปที่ต่อมลูกหมากนะแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยฉีดไอ้น้ำเข้าไป ที่ต่อมลูกหมากตรงบริเวณที่มันโต ประมาณสักสี่ห้าจุดเลยประมาณนั้นน่ะ นะ ฉีดเข้าไปแล้วก็ เอา เอาออก แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาใส่สายยางคาไว้ นะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะ แล้วก็กลับได้กลับบ้านได้ นะ
อืม
ทำเร็วมากสักสิบห้านาทีก็เสร็จแล้ว
ไม่ต้องวางยาสลบด้วยใช่ไหมคะ
ก็อาจจะฉีดยาให้หลับก็ได้
อ๋อหรืออาจจะฉีดยาชาอะไรอย่างนี้เนาะ
นะ นะพอใส่ พอทำเสร็จแล้วนี่ก็กลับกลับบ้านได้
ไม่ต้องไม่ต้องพักที่โรงพยาบาลเลย
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องพักโรงพยาบาล
อ่า
วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำมา ค่อนข้างจะ ได้ผลดีนะ มีโรงพยาบาลหลายแห่งในเมืองไทยเนี่ยที่มีเครื่องมืออันนี้
อืม
ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยตอนนี้
อื
นะแต่ว่า
ม สะดวกกับคนไข้เนาะ
มันก็สะดวก
ค่ะอ่า
แต่แต่ว่าถ้าถ้าต่อมลูกหมากโตมากเกินไปนะอย่างขนาดใหญ่มากๆเนี่ย
ค่ะ
วิธีนี้ก็คงใช้ไม่ได้ นะ
ก็ต้องกลับไปใช้วิธีการส่องกล้อง
สองกล้องก็คว้านออกอย่างเดิม
ผ่าตัดดีกว่าอืม
นะหรือมีวิธีอันหนึ่งคือการผ่าตัดออกโดยใช้ ทางหน้าท้องเนี่ยแต่ใช้ไอ้อะไรโรบอทใช้
ใช้หุ่นยนต์เหรอคะ
หุ่นยนต์ใช้นะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดต่อไปตอนพูดถึงถึงมะเร็งนะ
ค่ะ
นอกจากนั้นมันก็ยังมีอีกวิธีนะ
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ซึ่งก็เขาเอามาใช้ในเมืองไทยเหมือนกัน อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่อยากจะผ่าตัด นะหรือคนที่มีร่างกายไม่เหมาะสมที่จะผ่าตัดแต่ซึ่งการผ่าตัดมันต้องใช้เวลานานใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็นวิธีที่เขาเรียกว่าใช้ขดลวดนะ เหมือนสเตนต์น่ะรู้จักไหมที่เขาใส่ ขดลวดที่ ที่เขาทำผ่าตัดหัวใจอ่ะ
อ่าค่ะอ๋อใช้เหมือนกันอ๋อ
นะ ก็ทำทำนองเดียวกันเลยแต่อันนี้เราใส่ท่อเข้าไปทาง ทางท่อปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเอาขดลวดเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ดึงท่อออก ขดลวดก็จะค้างอยู่ตรงนั้นน่ะอันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลย นะ
แล้วค้างแล้วยังไงคะพ่อ
ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
แล้ว
ก็ตลอดไปอ่ะเอาเป็นของขวัญให้อ่ะ
เพราะหรอแล้วมันจะทำให้ต่อมลูกหมากมันหดตัวเล็กลงอย่างนั้นป่ะ
เพราะนี่มันมันบังคับอยู่ไง
อ๋อ
ไอ้สเตนไอ้ขดลวดมันคาอยู่มันก็เล็กลงไม่ได้มันก็ปัสสาวะได้ดีเหมือนเดิม
อ๋อแล้วมันจะไม่รู้สึกรำคาญอะไรใช่ไหมมันมันก็เหมือนกับผ่าตัดหัวใจที่เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้น
ก็ทิ้งไว้ ใช่มันเราไม่รู้สึกอะไรหรอก
อ่า
นะอยู่อยู่ไปแล้วว่าเคยชินไปเองอ่ะ
อืม
นะ ต่อต่อมาก็ได้มีการพัฒนาการผ่าตัดต่อมลูกหมากมาอีก หลายรูปแบบ ที่ใหม่ที่สุดเนี่ยก็คือการใช้ไอ้หุ่นยนต์เนี่ย
ค่ะ
แต่หุ่นยนต์เนี่ยส่วนมากเรามาใช้กับพวกที่เป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะ
ค่ะ
ไอ้การใช้โรบอทหรือหุ่นยนต์เนี่ยมันทำให้การผ่าตัดนี่มีประสิทธิภาพดีขึ้น
ความ แม่นยำมากขึ้นอย่างนั้นนะ
มีแม่นยำดีขึ้นนะเลือดออกน้อยปลอดภัย แผลผ่าตัดก็เล็กเห็นไหมคือเราใช้
อื ม
ไอ้เหมือนแค่ตะเกียบใส่เข้าไปไปคีบ ไปจี้ไปตัดอะไรเงี้ย
เพื่อเอาต่อมลูกหมากให้เอาให้มันเล็กลงหรือเอาออกไปซะ
ก็ตัดออกหมดเลย
อ่าค่ะ
นะซึ่งเราจะพูดในภายหลัง
อ๋อค่ะ พ่อคะแล้วเนี่ยจากวิธีการรักษา หลายรูปแบบที่เราคุยกันไว้เนี่ยทีนี้ถ้าเกิดในกรณีที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยเขาเขาจะรู้ได้ยังไงเขาว่าเขาควรจะรักษาด้วยวิธีไหนที่มันมีหลายวิธีอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันก็แล้วแต่แพทย์ผู้ให้การรักษาเขาจะแนะนำนะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเผื่อไม่มีปัญหาที่ ในการที่จะ รักษาเนี่ยนะเขาก็จะเลือกวิธีที่ดีที่สุดให้กับเรา ใช่ไหมแต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือค่าใช้จ่ายสูงสุด แต่นี้ถ้าเผื่อเรา
อืม
มีสวัสดิการดีเนี่ย
ค่ะ
นะมันก็ อาจจะใช้วิธีไหนก็ได้
อื
ใช่ไหมแต่ว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการ
มค่ะ
รับทานยา
อืมคือถ้าไม่ไม่ต้องผ่าตัดก็จะดีมาก
เป็น ไม่ต้องผ่าตัดเป็นวิธีที่ที่ดีที่สุดถูกที่สุด
อืม
และคนไข้ก็พอใจที่สุดเพราะคนไข้เองก็ไม่อยากจะผ่าตัด
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เบิกได้ด้วย นะแต่ถ้าเผื่อว่าจำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ย
อืม
วิธีที่ผ่าตัด ทางสองกล้องแล้วก็ตัดออกทาง
ค่ะ
ทางท่อปัสสาวะเนี่ย อันนี้ก็เป็นวิธีที่ค่าใช้จ่ายไม่แพง
เอ่อเอ่อวิธีไหนที่เขานิยมใช้มากันมากที่สุดเลยอะคะพ่อ
วิธีเนี่ยเป็นวิธีที่ใช้มากที่สุดเพราะค่าใช้จ่ายมันถูก
อ๋อวิธีนี้ใช่ไหมอ่า อ๋อแล้วก็ปลอดภัย
ปลอดภัยการรักษาด้วยการใช้ไอ้น้ำหรือใช้สเตนต์เนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูง
ค่ะ อื
พวกนี้แพง
ม ค่ะ
นะแล้วก็มันเพิ่งเข้ามาใหม่ความนิยมก็ยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่
อืม แต่ก็แต่ก็เป็นวิธีที่ทันสมัยกว่าที่ที่ดีที่ทันสมัย
ที่ดีที่ดี ที่ดีอันหนึ่ง
ถ้าใน
คือไม่เจ็บตัวเจ็บตัวน้อย
ค่ะ ขอเจ็บตัวน้อยทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเอ่อผู้ป่วยนะคะว่าเอ่อผู้ป่วยอันที่หนึ่งนะคะมีประกันไหมมีประกันสุขภาพไหมใช่ไหมคะหรือว่ามีประกันสังคมที่ไหนหรือเปล่านะคะ
ใช่ เออ
คือ ทีนี้ก่อนที่จะตัดสินใจในการที่จะเลือกรักษาแบบไหนก็คงจะต้องปรึกษากับคุณหมอกับคุณหมอที่รักษานะคะว่าค่าใช้จ่ายของแต่ละวิธีเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่แล้ว
แน่นอนแน่นอนนะ
แล้วเราคิดว่า สภาพเศรษฐกิจของเราเหมาะสมกับการรักษาด้วยวิธีไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะพ่อ
เออ ถ้าดูแล้วมันก็เหมาะสมเหมาะทุกวิธีอะ
อ่า
นะแต่ว่าวิธีบางวิธีมันก็เจ็บตัวน้อยหน่อย
อ่า
แต่ค่าเจ็บตัวน้อยค่าใช้จ่ายก็จะสูง
เดี๋ยวตอนนั้นค่าใช้จ่ายก็จะสูงนะคะแต่ทีนี้พอหลังจากที่ทำการรักษาผ่าตัดด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เนี่ยก็คือก็หายเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า หายเหมือนกัน ถ้าเผื่อไม่ใช่มะเร็งเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์หาย
อ่าก็คือจบทุกอย่างเราก็หายหายได้นะคะทีนี้ในกรณีที่
ใช่
ถ้าอย่างคราวที่แล้วนะคะ ที่เราคุยกันไว้ว่าพอเวลาคุณหมอวินิจฉัยแล้วเนี่ย ก็จะดูว่าเป็นต่อมลูกหมากโตทั่วไป หรือตัดชิ้นเนื้อแล้วไปตรวจว่าพบว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ ซึ่งวิธีการรักษาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะพ่อ
ไม่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป
อ่า ค่ะ คราวนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก หรือที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะเพราะอันนี้เขาจะต้องทำยังไงคะหรือมันมันเกิดจากอะไรแล้วมันแตกต่างจากเนื้องอกธรรมดายังไงคะพ่อคะ
คือการโตของต่อมลูกหมากเนี่ยมันเกิดได้สองลักษณะนะที่พ่อเคยพูดไปแล้ว
ค่ะ
นะ อันแรกคือโตจากเนื้องอกธรรมดาที่เราเรียกว่าต่อมลูกหมากโตนะอันนี้พูดไปหมดแล้วนะ
อืม ค่ะ
อันที่สองคือโตจากเนื้องอกที่เป็นมะเร็ง นะอันนี้อันตราย เพราะมีการแพร่กระจายไปยังอวัยวะใกล้เคียงและอวัยวะอื่นด้วย คือหลายหลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิดนะคิดว่ามะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยเกิดภายหลังจากที่ต่อมลูกหมากโตอันนี้ไม่ใช่ มะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยเกิดจากต่อมลูกหมากธรรมดานี่ก็ได้ นะ
ไม่จำเป็นต้องโต
ไม่จำเป็นต้องโตอยู่ดีก็ เกิดมะเร็งขึ้นมาเมื่อเกิดแล้วมันก็ต้องโต
อืมค่ะ
ใช่ไหมหรืออาจจะเกิดจากต่อมลูกหมากที่มันโตมาก่อนแล้วก็ได้
อืม
อยู่ดีๆก็เนื้อบางส่วนก็กลายเป็นมะเร็งไปอย่างเงี้ย
อืม
นะ อาการของ มะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยมันก็คล้ายๆกับอาการของต่อมลูกหมากโตธรรมดา คือเปิดเกิดปัญหาเรื่องของ การถ่ายปัสสาวะที่เราพูดมาทั้งหมดแล้วเหมือนกันอ่ะเราไม่รู้หรอกแยกกันไม่ออกหรอก
ถ่ายถ่ายปัสสาวะลำบาก อืม ค่ะ
แต่นะ แล้วก็แต่มีบางรายนะที่ไม่มีอาการเลย แล้วก็มาหาแพทย์โดยที่มีอาการปวดตามข้อตามกระดูกอะไรเงี้ย โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากมาก่อนแต่พอมาตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่ามะเร็งอันนี้แพร่กระจายมาจากต่อมลูกหมากอันนี้ยังเคยมีเลย
หมายถึงว่าเขาไม่ได้มีอาการปัสสาวะลำบากไม่ได้มีอาการที่เราคุยกันว่ามันบ่งบอก
ไม่มีอาการทาง ใช่ เพราะมะเร็งมันอาจจะโตไปข้างๆใช่ไหม
อืม ไม่ได้มาเป็นผลกระทบต่อการปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะ
ใช่แต่ขณะเดียวกันมันช้าเกินไป
อ่า
มะเร็งมันแพร่กระจายไปที่กระดูกเขาก็เกิดการปวดข้อปวดกระดูกอะไรขึ้นมา
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยวางใจไม่ได้นะ
ค่ะ
ผู้ชายทุกคนเนี่ย ที่อายุเกินกว่าห้าสิบปีไปแล้วที่เคยพูดแล้วว่า ต้องได้รับการตรวจต่อมลูกหมากทุกคน โอกาสที่จะเป็นเนี่ยสูง นะ ก็ต้องตรวจดูทุกคนนะทุกปีปีละครั้ง ถ้าเปิดตรวจแล้วปีละครั้งไปเรื่อยๆไม่ไม่มีอะไรผิดปกติก็อาจจะเว้นเป็นสองปีสามปีอะไรก็ได้ นะ
อืม
การตรวจก็ตรวจสารในไอ้ พี เอส เอ ที่เราพูดไปแล้ว
ค่ะ
ธรรมดาแล้ว พี เอส เอ นี่ค่ามันก็จะอยู่ประมาณสัก ศูนย์ถึงสี่ไม่เกินสี่ นะ ไม่เกินสี่จำไว้แล้วกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยต้องระวังนะโดยเฉพาะถ้าสูงกว่าสิบเนี่ย นะให้ให้ระวังมากๆนะ
อืม
เมื่อถ้า พี เอส เอ สูงกว่าสิบเนี่ยแพทย์เขาก็จะ ตรวจละเอียดต่อไปแล้ว นะ
อืม
อาจจะไปตรวจทางอัลตราซาวด์หรือตรวจทาง เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ย
ก็คือเวลาที่เราไปตรวจสุขภาพประจำปีโดยที่การเจาะเลือดเนี่ยมันก็จะมีผลอันนี้ออกมาให้เราเห็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช
ซึ่งอันนี้อย่างที่พ่อบอกว่าถ้าเกิดว่าค่า
่
พี เอส เอ เนี่ยมันสูงเกินสิบนั้นก็ให้
เกินสี่
เกินสี่
อืม
ให้ให้รีบไป พบแพทย์ให้ไปปรึกษาแพทย์หรือถ้าสูงเป็นสิบแล้วนี่ก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกใช่ไหมคะ
แพทย์เขาจะแนะนำเองเลย
ค่ะ
ถ้า พี เอส เอ สูงขนาดนี้เขาก็ขอให้จะต้องตรวจต่อไป
แล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งแล้วคุณหมอเขาจะรักษาวิธีไหนได้บ้างคะ
ถ้าตรวจแล้วว่าเป็นมะเร็งเนี่ยนะ
ค่ะ
การรักษาเนี่ยมันจะแตกต่างจากการรักษาจากไอ้ต่อมลูกหมากโตธรรมดานะ คือเราก็ต้องมาพิจารณาดูว่า มะเร็งเนี่ยมันอยู่ในระยะไหน
ค่ะ
นะถ้าเผื่อเป็นมะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยเราจะแบ่งง่ายๆเนี่ยนะออกเป็นเป็นสามระยะ คือระยะแรกก็คือมะเร็งมันจะอยู่เฉพาะที่อยู่ที่ต่อมลูกหมากยังไม่ ยังไม่แพร่กระจายออกไปที่ไหนเลย
นี่คือระยะแรก
อันนี้มันอยู่ที่ต่อมลูกหมากถ้าเราเอาต่อมลูกหมากออกก็จบ
ค่ะ
ระยะที่สองคือมะเร็งเริ่มแพร่กระจายออกไปข้างใกล้เคียงไปต่อมน้ำเหลืองอะไรเงี้ย นะ แล้วพอระยะที่สามเนี่ยมันจะแพร่กระจายออกไปยังอวัยวะอวัยวะอื่นอย่างที่พูดไว้แล้วว่าที่กระดูกก็เป็นอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
ไปที่ปอดไปที่ตับหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เป็นระยะที่แพร่กระจาย ทีนี้ถ้าเผื่อว่ามะเร็งอยู่ในระยะที่หนึ่งคืออยู่เฉพาะที่ที่ต่อมลูกหมากเนี่ย การผ่าตัดเอาออกเนี่ย เอาต่อมลูกหมากออกเนี่ยก็เป็นวิธีที่ ที่ที่ดีที่สุด นะแต่การผ่าตัดอันนี้
ค่ะ
มันจะต้องใช้เครื่องมือที่ที่ละเอียดหน่อย คือผ่าตัดธรรมดาเนี่ยเราอาจจะเลาะออกไม่หมด ส่วนมากเขาจะใช้ การผ่าตัดโดยใช้หุ่นยนต์นะ
ที่เมื่อกี้เราคุยกันไปตอนช่วงต้นค่ะ
ใช่ หุ่นยนต์เนี่ยมันจะคำนวณกะระยะอะไรได้ดีแล้วก็สามารถที่จะตัด
อืม
ออก
ได้หมด
ได้หมดด้วย
อืมค่ะ
นะ ถ้าเผื่อไม่อยากผ่าตัดโดยการ โดยการผ่าตัดนะเราก็อาจจะใช้วิธีฝังแร่ก็ได้
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีวิธีการฝังแร่นะ
ทำยังไงคะฝังแรก
เอาแร่เนี่ยฝังเข้าไปเลยที่ โดยไม่ต้องผ่าตัดอะฝังแร่เข้าไปใน
ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากเลย แร่ที่เราใช้เนี่ยมันมีสองแบบนะ แบบที่หนึ่งคือเป็นการฝังชั่วคราวเนี่ย นะ ฝังชั่วคราวก็หมายความว่าใส่แร่เข้าไป นะแล้วก็ ถอดออก อันนี้จะเป็นแร่ที่มี อายุนานหน่อย
แร่เขาชื่ออะไรอะพ่อ
ชื่ออิริเดียม อิริเดียมเฉพาะจะเป็นอิริเดียมหนึ่งเก้าสองนะยังมีอีกหลายตัวพ่อจำไม่ได้ นะอิริเดียมหนึ่งเก้าสอง
ค่ะ
แล้วแบบที่ฝังถาวรไว้เลยฝังไว้เลยแล้วไม่ต้องเอาออกอันนี้เป็น half-life ที่สั้นนะเป็นกัมมันตรังสีที่อายุสั้น เช่นไอโอดีนหนึ่งสองห้าอะไรเงี้ยนะอันนี้ฝัง
อืม
ฝังถาวรไว้เลยให้ไปเลยกลับบ้าน
พวกนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของ
ไม่เป็นไรเพราะมันจะอยู่แค่ระยะแคบๆสั้นๆไม่กว้างออกไปกว้าง
อื มค่ะ
นะ ที่สำหรับเอ่ออันนี้ก็หมายความว่าในรายที่ ที่มันอยู่ยังอยู่ใน
ในระยะแรก
ในระยะแรก
ที่ยังไม่ลามไปที่ที่อวัยวะอื่น
แล้วเรา ถ้าเราอยากถ้าผ่าตัดได้ก็ผ่า
อ่า ค่ะ
ถ้าไม่อยากผ่าตัดก็ฝังแร่ก็ได้
ฝังแร่เอาค่ะ
นะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่า แพร่กระจายออกไปที่อื่นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้อง ใช้ ใช้แสงเนี่ย
อืม
ช่วยในการรักษา
ก็เหมือนกับการที่เป็นมะเร็งในอวัยวะอื่นๆทั่วไปอ่าอ่า
ทั่วไป นะ แล้วก็หรือใช้เคมีบำบัด
อ่า
ในกรณีที่กระจายไปที่ที่อื่นแล้ว
ก็คือผ่าตัดตัดออกแล้วยังต้องมีการฉายแสงใช้เคมีบำบัดต่อด้วย
ใช่ ในตำแหน่งที่กระจายออกไป
อ๋อค่ะค่ะ
นะนอกจากนั้นเนี่ยมะเร็งอันนี้เคยพูดเลยไหมมันมีผลเนื่องจากว่า จากฮอร์โมนของเพศชายเป็นตัวกระตุ้นทำให้มะเร็งมันแพร่กระจาย
ค่ะ
เขาก็มักจะทำการ ผ่าตัดเอาต่อมเอาเออะไรลูกอัณฑะออกด้วย
อืม
นะตัดเอาลูกอัณฑะออกหรือไม่ก็ฉีดยา กด นะมากดฮอร์โมน ของเพศชายเอาไว้
อืม ค่ะ
นะ เพื่อลดฮอร์โมนที่ไปกระตุ้นทำเป็นสาเหตุทำให้มะเร็งมันโตขึ้น
อืม
นะ
ค่ะ
ยาที่รับทานที่ยับยั้งฮอร์โมนของเพศชายก็มีอยู่สักสองสามตัวคงจะไม่ ไม่ไม่พูดถึงนะ
แต่แต่หมายถึงว่ายาก็ต้องทานด้วยในขณะที่ผ่าตัดก็ก็ทำไปอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ถ้าเผื่อมันมีการแพร่กระจายออกไปจาก
อ่า
ต่อมลูกหมากแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ควรจะทานยาไว้ด้วย
อ่าก็คือทานยา
ถ้าเราผ่าตัดได้หมดนะ
ค่ะ
ก็อาจจะไม่จำเป็นนะ
ทีนี้พอเวลาที่ผ่าตัดแล้วอะค่ะต้องมากลับมาเหมือนกับเช็คเฝ้าระวังอะไรอย่างนี้เหมือน
อ๋อต้องต้องคอยมาตรวจ
เหมือนเป็นมะเร็ง
หมอ
ในอวัยวะอื่นทั่วๆไปอย่างนั้นใช่ไหมคะ
หมอเขาก็ต้องนัดเป็นระยะระยะไป
อ่า
นะ
ค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการที่เราจะรักษาในกรณีที่พบว่าผู้ป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะทีนี้มีคำถามจากท่านผู้ฟังที่สงสัยค่ะพ่อว่าที่พ่อบอกว่าเวลาที่เราเจาะเลือดเนี่ยเราจะต้องตรวจค่า พี เอส เอ เพื่อที่จะดูว่า เป็นต่อมลูกหมากโตหรือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตัวค่าเนี้ยมันมันสามารถที่จะบอกแยกแยะได้ไหมคะเพราะว่าอันนี้เป็นแค่เป็นต่อมลูกหมากโตนะแล้วหรืออันนี้เป็นกรณีของมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่า พี เอส เอ เนี่ยมันช่วยได้แยะมากเลยนะ
ค่ะ
ช่วยได้มาก ว่าถ้าเผื่อว่าเราตรวจแล้วเนี่ย พี เอส เอ ไม่เกินสี่เนี่ยอันนี้ก็ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่มะเร็งของต่อมลูก
ไม่ ไม่เป็นอันตรายใดๆ
ไม่เป็นอันตรายนะ
อ่าฮะ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยค่า พี เอส เอ เนี่ยมันอาจจะสูงได้โดยที่ไม่ได้เป็นมะเร็งก็ได้
อ่า
นะแต่มักจะเป็นการสูงระยะชั่วคราวเช่นในกรณีที่เอ่ออย่างเช่นอายุสูงอายุมากเนี่ยนะ อายุมากขึ้นเนี่ยบางที พี เอส เอ ก็ขึ้นได้แต่ก็ขึ้นไม่มาก นะ หรือในรายที่ต่อมลูกหมาก เอ่อโตมากๆเนี่ย บางทีมันก็ไม่คือมันก็ไม่ไม่
คือจับได้คลำได้อย่างที่พ่อบอกเลยใช่ไหมโตมาก
ใช่ ใช่ หรือมีการอักเสบของต่อมลูกหมากเนี่ยนะ
ๆค่ะ
หรือติดมีการติดเชื้อเนี่ยมันก็ขึ้นได้ชั่วคราวเหมือนกัน
อืม
นะ
ค่ะ
หรือถ้าเผื่อว่า ในช่วงที่มีการกระทบกระแทก ในบริเวณเอ่อ
ต่อมลูกหมาก
ต่อมลูกหมากบ่อยๆเนี่ย
อ่า
นะก็ก็ก็ทำให้
ค่า พี เอส เอ มันสูง
พี เอสขึ้นได้หรือบางทีเราไปตรวจเนี่ยหลังจากที่มีการหลั่งของน้ำอสุอสุจิไปแล้วไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไปตรวจมันก็ขึ้นได้ นะ
อืม
อันนี้แต่ว่าถ้าเผื่อว่า พี เอส เอ สูงเนี่ยมันค่อนข้างจะแน่นอนว่า เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากคืออาจจะต้องตรวจซ้ำไปอีก แต่ถ้าเผื่อว่าจะวินิจฉัยให้แน่นอนกันจริงๆเนี่ยว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือไม่เนี่ยนะก็ต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
ถ้าเผื่อเราทำอัลตราซาวด์หรือทำคอมพิวเตอร์ดูว่า ต่อมลูกหมากโตหาเพื่อหาตำแหน่งที่โตแล้วเราจะได้ตัดชิ้นเนื้อออกไปตรวจได้เนี่ยเราก็จะเจอ ไปเจอตำแหน่งที่ชิดที่เราควรจะตัดตรงไหนใช่ไหม
คือเจอว่าเป็นมะเร็ง
ที่เป็นมะเร็งแต่ถ้าเราตัดผิดที่มันก็มันก็หลอกเราอยู่เหมือนกันน่ะ
อ่าแล้วก็ อืมซึ่งอันนี้ก็ต้องก็ต้องตรวจบ่อยๆอย่างนั้นไหมคะคือคือการที่
ก็
เจาะผิดที่แล้วอาจจะยังไม่เจอเราก็จะตรวจซ้ำอย่างนี้ไหมหมายความว่า
ถ้า คือถ้าพี เอส เอ มันไม่ขึ้นเนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปเจาะหรอก
อืม
นะ เราใช้เกณฑ์ของ พี เอสเอ
ไม่แต่ในกรณีที่ พี เอส เอ สูงแล้วเราเจาะแล้วมันยังไม่เจอแต่ว่ามันก็ยังสูงอยู่หมายความว่ามันควรจะต้องมาตรวจซ้ำอีก
อาจจะเป็นสาเหตุอื่นอย่างที่พ่อพูดเมื่อกี้ก็ได้
อ๋อค่ะค่ะ
อาจจะไม่ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมหรืออาจจะเราตัดผิดที่
อ่า
มันไปตัดผิดที่มันก็ไม่เจอมะเร็ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็เจอบ่อยเหมือนกัน
ซึ่งอันนี้สุดท้ายเจอยังไงก็คือตัดซ้ำอีกตรวจอีกซ้ำอีกเนี่ย
ก็ต้องติดตามกันให้ดีกันแล้วกัน
อ่า ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถ้าในกรณีของท่านผู้ฟังท่านไหนที่มีอาการนะคะ เดี๋ยวเราทวนอาการกันอีกนิดนึงนะพ่ออาการตามตามที่พ่อได้บอกไปคราวที่แล้วก็คือมีปัญหาเรื่องปัสสาวะถูกไหมคะปัสสาวะลำบากอ่า
อันแรกนะที่สำคัญที่สุดคือไอ้ถ้า ท่านผู้ชายท่านใดที่อายุเกินห้าสิบนี่
อ่า ค่ะ
ต้องตรวจทุกปีแล้ว
อ่า
นะ
ค่ะ
อันที่สองคือผู้ใดที่มีญาติฝ่ายชาย นะญาติใกล้ชิดอ่ะเช่นปู่
เป็น อืมพ่อ
พ่ออาลุงอย่างเงี้ยเป็นเนี่ย
ต่อมลูกหมากโตอ่า
อันนี้ก็ต้องต้องระวังไว้
เพราะอาจจะเป็นพันธุกรรม
เนี่ยในสองกลุ่มเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยให้ระวังไว้ให้ดี
ค่ะ อืมแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อมีอาการใช่ไหมคะ
อีก เออ แล้วให้ระวังอันหนึ่งคือเรื่องอาหาร
อ่าค่ะ
อาหารที่มีอาหารแบบยุโรปอ่ะมีเนื้อแดงมีไขมันสูง
อ่า
พวกนี้เนี่ย
ถ้าชอบทานเยอะๆทานบ่อยๆนานๆอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ พวกนี้นะสูบบุหรี่และพวกนี้ต้องระวัง
สูบบุหรี่สูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ถ้ามีอาการอย่างที่บอกนะคะมีอาการเกี่ยวกับเรื่องของปัสสาวะลำบากใช่ไหมคะปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราด
ใช่ อันนี้ต้องตรวจ อย่าไปคิดว่าตัวเองปัสสาวะพอมีปัสสาวะลำบากก็คิดว่าตัวเองเป็นต่อมลูกหมากโตอย่างเดียวไม่ได้
อืม
มันอาจจะมี มะเร็งอยู่ในนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้
อ่าก็ต้องรีบไปพบแพทย์ นะคะก็เท่ากับว่าเราคุยกันมาครอบคลุมนะคะพ่อคะเกี่ยวกับเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะคะสองตอนติดต่อกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้กับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ